อ่ะ น่าสนใจกูจอดเลยอยากรู้ มันคืออะไรอ่ะ หมู่บ้านโคโนฮะเหรอ เหมือนกูแบบตัดขาดจากโลกอ่ะเฮ้ย พระเจ้าร้านขายของลอยได้ขับแล้วเข้าไปแม่งเลยคืออะไรไม่รู้ขออนุญาตเข้าไปซะเลย ขออนุญาตนะครับ โอ้ยโอ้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 อ๋อมันคือบ้านโอ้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 ย ไม่น่าเข้ามาเลย อ่ะอ่ะอ่ะเอาเข้าไปอ่ะกูรอคอมดับแล้วอ่ะ อ่ะมึงหายแหลกแล้วบอกกูกูได้ขับต่อเออไปซะ ออกแล้วแถวนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับ ซี พี ยู กู หรือกูควรไปเล่น Minecraft วะ สู้ชีวิต ใช่ครับสู้ชีวิตจัดเลยกู ไม่น่าอ่านแชทเลย โอ้ ไปบายบาย รถของข้าข้าไปแล้วข้าเดินเอาก็ได้ กูหันไปแป๊บเดียวแม่งสู้อะ กูเคยเล่น gta จริงป่าวะเนี่ย เฮ้ยกูเคยเล่น gta จริงไหมฮะ เหี้ยกูแล้วกูตายไงกูจมน้ำตายอ่ะ <laughs> สภาพเนาะแบบ เปิดประตูมากำลังจะลงจากรถแบบกำลังจะแบบว่าย ว่ายขึ้นไปแบบว่ายแบบ ว่ายไม่ทันไงแบบขาดอากาศหายใจตาย โอ้ ท้อว่ะผมท้อจริงนะเว้ยผมแบบแบบ ผมแบบ the hell is that คิดว่าจะมีหมอไหม คิดว่าจะมีหมอไหมเมื่อกี้มันเพิ่งขึ้นสีแดงไปว่าสภาพหมอน้อย คิดว่าจะมีหมอไหม กูท้อแบบท้อแน่ท้อไอไอท้อแล้วนะ กูท้อนะทำไมชีวิตกูนะแล้วประเด็นคือเป็ดอยู่ในน้ำด้วยนะ พาเป็ดกลับบ้าน <laughs> พาเป็ดกลับบ้านเฉยดูดูเป็ด ทั้งเป็ดว่ายน้ำ เป็ดอาบน้ำ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็ต้องแลมองกูไม่น่ามาตรงนี้เลยกูไม่น่าที่จะอยากรู้ว่ากูควรมาตรงนี้เพราะว่ามันคืออะไรกูไม่น่าที่จะมาแบบ ตรงนี้คืออะไรนะ ตรงนี้คือบ้านใหม่หรอหรือว่าคืออะไรนะกูไม่น่าขับเข้ามาและสิ่งที่กูไม่ควรอย่างยิ่งคือแม่ง มันไม่ใช่ทางรถกูไม่น่าขับรถเข้ามา กูไม่น่าขับรถเข้ามากูไม่น่าขับรถมาแต่แรก แบบ อ๋อตัวหมุนตัวตีลังกาแบบ อยากรู้อยากเห็นไง <laughs> แบบ มันบอกแม่คือสิ่งที่ควรเข้ามาเนี่ย แบบกูท้อนะกูท้อแบบตะโกนนะ เมนเมน แบบกูท้อเลยนะ มีแล้วมีฮอมาแล้วฟุบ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 มาแล้วนี่เสียงฮอนี่เสียงฮอ อืม ตัวคอนเทนต์คอนใจจัด แล้วหมอจะเจอไหมนะ หมอจะเจอไหมนะ แล้วทำไมศพศพนี้ต้องรอขึ้นอืดนะถึงจะลอยขึ้นได้นะตอนนี้ยังยังยังแบบยังจมอยู่ใต้น้ำอยู่ต้องรอขึ้นอืดนะ หมอจะมาไหมนะ อืม อีกสักจมจมจมจนเอออีกสักพักก็จะแบบลอยขึ้นไปแบบลอยแบบลอยป่องแบบ เป็นศพแบบเออไม่พูดดีกว่ามันดูสยดสยองเกินไป มาแล้วมาแล้วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ว้าวผมอยู่นี่ หมอตายคนนะกูจะนั่งน้ำตาไหลตรงเนี้ยแหละแบบ จะรั่วแล้วรถกูไม่มีขับอีกแล้วชีวิต
ไอดี เก้าสี่ห้าครับ
หมอ น้ำอยู่ในปากผมอยู่เลยอะ
ครับ
พายปล่อยให้หน่อย
เก้าสี่ห้าครับเก้าสี่ห้า
หมอพายปล่อยให้ผมก่อน <coughs> ผมยังไม่หายเลย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เป่าไม่ได้ทีต้องเป่าตรงไหนอ่ะ
หมอ หมอเลขอะไรนะครับ
เก้าสี่ห้า
ขอเด็กด้วยครับ
ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ น่าจะหมดอ๋อมีมีมี เอากี่อันครับ
เอาอันหนึ่งครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สองพันครับเก้าสี่ห้า
เท่าไหร่นะครับ
เก้าสี่ห้าสองพันครับ
นี่ครับ
สองพันครับพี่ชายได้ยินไหม
เท่าไหร่นะหมอ
สองพันครับสองพัน
เอาผมให้หมอไปสองพันนะ
ใช่ใช่ใช่เอาแหละ
เอาอย่างหมอผมกลับด้วย ผมไปด้วย หมอไปไหนผมไปด้วยผมผมเอาไม่พูดดีกว่าผมดูโง่
ครับ ผมไปส่งกระดาษกลางนะถ้าผมส่งตรง
ไม่ผมไปโรงพยาบาลก็ได้หมอ
อ้าว โอเค
ผมไปไหนไปได้หมดเลยหมอไปโรงพยาบาลก็ได้ เพราะผมไปกาลาดกลางไม่ได้จริง
ครับ ขึ้นได้ไหม
ๆไม่ได้หมอผมแอคอยู่
ขึ้นยังครับขึ้นยัง
ยังครับติดแอคครับ
บั๊กเหรอ
ผมติดแอคครับ
ฮะ
ผมผมขึ้นไม่ได้ครับ
บั๊ก
ทำไมหมอเขาดูเงียบๆจัง
อุ๊ย
เอ้า <laughs> หมอ เยอะ อยู่แถวนี้นี่มันอันตรายจริงๆ เอาละครับหมอฟรีสไตล์ <laughs> ฟรีสไตล์ห้าร้อยเมตรขึ้นฝั่งนะฮะ เฮียกูพันดีเอ็กรอเลยแล้วกัน ไว้แถวนี้มันเถื่อนจังวะ แถวนี้ไม่โคตรเถื่อนให้กูมี first aid อยู่นี่หว่า เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้
ไป ต้องไปเป็นศพพี่ชาย
เอาขอ หมอไม่ให้สัญญาณผมเลยอะ
เดี๋ยวผมชุบให้ฟรีนะที่โรงพยาบาล อ๋อมันบั๊ก
อ่ะเฮียละอ่ะหลุด หมอไม่ให้สัญญาณผมเลยเมื่อกี้ผมได้เก่งแบบเก่งเก่งตูดรอไม่ทันแล้วหมอ
อ๋ออ่าเอาดีเอ็กไปอันหนึ่งเพราะว่าเห็นปั๊มยา
หมอแม่งเฮียจริงๆยังอุตส่าห์สงสารกูเนาะไอ้เหี้ยแทงกูแบบแทงกูถึกหนึ่งสงสารกูเฉย โอ้หมอ หมอบอกกูดีๆก็ได้เดี๋ยวกูเดินไปโบกรถเองก็แบบหมอ หมอไม่ต้องพูดหรอกว่าแบบสงสารผมว่าแบบเอาดีเอ็กไปนะเห็นปั๊มไงบอกกูดิกูจะได้เดินมาโบกรถกูได้ไม่ต้องแบบต้องมาตายอะหมอ หมอ หมอจะทำอย่างนี้ไม่ได้ดิ เครียดว่ะเครียดจริงไม่จริงนัง อ่ะครับเฮลิคอปเตอร์อย่างกระตุกเลยกูถามจริงเคยทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะ อ๋อโหอ๋อโห อ๋อโห ซี พี ยู กูระเบิดแน่อ๋อโห อ๋อโห โอ้ my god นะ โอ้ my god นะ โอ้ย่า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  ตีหมอไม่พากู เล่น เป็นศพไปอีกรอบ เฮ้ยทำไมแรมกูแดกไป
อ่าผมช่วยฟรีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไมแรมกูแดกไปเจ็ดสิบกว่าๆเลยเฮีย แดกเฮียอะไรเยอะกระตุกอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะครับทุกคนเครียดมากเลย ผมเครียดมากๆแบบ มันแดกอะไรเยอะวะ กูต้องปิดอะไรนี่ เนี่ย ซี พี ยู แดกเป็นล้านนี่ สมัยกันนี่สมัยกัน ซี พี ยู จะระเบิดแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ช่างมัน
เอ้ยไม่ใช่ด้านขวานด้านปากหลาม พี่ชายมีตัวค้อนขายกับผมไหม
ไม่มีครับ
ครับ
ผมไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย แม้กระทั่งรถตัวเองอะจมน้ำไปแล้ว
อ๋อ รถพี่ชายขายไหมอะ
อะไรนะครับ
รถพี่ชายขายไหม
ไม่ขายครับ มีคันเดียว
โอเคครับ
ทั้งชีวิตครับ เป็นมรดกตกทอดมาครับ
อ๋อ
เป็นปบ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 มรดกตกช่อทอดทอดมาครับเฮียกระตกเฮียอะไรนักหนาเนี่ยต่อยกับกูไหม
ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมรถพี่ชายแท็ก
อะไรนะครับ
รถแท็กใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แท็กครับ อาร์ เอส ครับ
อ๋อ
ทำไมกระตุกจักวะ ต่อยกับกูไหม ไอ้เหี้ยกูเดือดแล้วนะโอ้เออเออสะดุดหล่อลื่นเฉยอะ
พี่ไทเกอร์
กูเดือดนิดหน่อยไม่ได้เลยหล่อลื่นอ่ะแล้วเขาซื้อยาตรงไหนวะ
ว่าไง
ตาหน่อย
อะไรนะ
พี่ซื้อพริก
ไม่ชอบกู อ่ะอ่ะเอาเข้าไปไอ้เหี้ยหล่อลื่นไม่หยุดเลยเดินผ่านสาวเนี่ยตัวกูเนี่ย อ่ะ หมอครับ
ครับ
first aid ซื้อตรงไหนอ่ะ
นี่ ต้องตู้ต้องครับ
อ่ะตรงตู้ตรงครับเหรอฮัลโหลครับน่ารักจัง ติด